สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนออัลบั้ม เหรียญชนิดราคา 20 บาทนิกเกิล เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ต้องการเหรียญชนิดราคา 20 บาท ที่ตัวเองยังขาดอยู่ยังไม่มี ก็สอบถามกันได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ ท้ายนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผิดพลาดอย่างใดขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดขับครับผม